สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับ KruAnn คนเดิมนะคะ วันนี้ KruAnn นำเรื่องราวของคำพ้องรูปมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ ว่าแต่ว่าคำพ้องรูปนั้นหน้าตามันจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ด้วยกันดีกว่านะคะ แล้วคำพ้องรูปที่ว่านั้นคืออะไร เราจะมาเรียนรู้คำว่าพ้องก่อนนะคะคำว่าพ้องคำเดียวมีความหมายว่าต้องกัน หรืออาจจะมีความหมายว่าตรงกันก็ได้ค่ะ และความหมายสุดท้ายที่สามารถแปลได้ก็คือหมายความว่าเหมือนกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำว่าพ้องจึงหมายถึงต้องกัน ตรงกัน หรือเหมือนกันค่ะ เมื่อนักเรียนมีความเข้าใจว่าความหมายของคำว่าพ้องนั้นหมายถึงอะไร ตอนนี้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าพ้องรูปกันบ้างค่ะ คำพ้องรูปหมายถึงคำที่มีรูปเหมือนกัน หรือคำที่เขียนเหมือนกันก็ได้นะคะ สรุปหลักการง่ายๆค่ะ คำพ้องรูปก็คือคำที่มีรูปและก็เขียนเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ แต่เวลาอ่านออกเสียงค่ะ ให้อ่านออกเสียงแตกต่างกันความหมายที่ได้ก็จะแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือลักษณะง่ายๆของคำพ้องรูปค่ะ ได้เวลามาเรียนรู้คำพ้องรูปอย่างสนุกสนานกับ KruAnn แล้วนะคะ ตอนนี้ KruAnn จะมีตัวอย่างคำพ้องรูปมาให้นักเรียนได้ดูกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 คำแรก เขียนสะกดคำว่าสระแอขอไข่มอม้า เวลาอ่านออกเสียงแบบที่ 1 ออกเสียงว่าขแม ซึ่งหมายถึงคนเขมรนะคะ ส่วนการอ่านออกเสียงแบบที่ 2 ให้ออกเสียงว่าแขมค่ะ ซึ่งเป็นชื่อของไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำคำทั้งสองคำมาแต่งให้อยู่ในประโยคเดียวกัน จะได้ว่า คนขแมปลูกต้นแขมไว้ที่หลังบ้าน สังเกตนะคะ เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงแตกต่างกัน ความหมายก็แตกต่างกันค่ะ สำหรับคำที่ 2 เขียนสะกดคำได้ว่า ปรอะกปรัก การอ่านออกเสียงแบบที่ 1 นั้น ออกเสียงแบบคำควบกล้ำแท้ค่ะ ออกเสียงว่าปรัก หมายถึงเงินหรือแร่เงิน การอ่านออกเสียงแบบที่ 2 ออกเสียงแบบอักษรนำนะคะ ออกเสียงว่าปะรัก ซึ่งหมายถึงหักนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำคำทั้งสองคำนี้มารวมอยู่ในประโยคเดียวกัน จะแต่งประโยคได้ว่ากำไลปรักอยู่ใต้ซากเจดีย์ที่ปรักหักพัง นักเรียนสังเกตเห็นว่าเราเขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงแตกต่างกัน ความหมายก็ต้องแตกต่างกันด้วยนะคะ คำที่ 3 การเขียนสะกดคำ ปอะกอปัก ปเอาเปาไม่โทเป้า ปักเป้า การอ่านออกเสียงแบบที่ 1 ออกเสียงว่า ปักเป้า หมายถึงชื่อว่าวที่เราเรียกกันว่าว่าวปักเป้านั่นเองค่ะ การอ่านออกเสียงแบบที่ 2 ให้ออกเสียงว่า ปักกะเป้า ซึ่งหมายถึงชื่อปลาทะเลนะคะ เมื่อเรานำคำทั้งสองคำนี้มารวมอยู่ด้วยกัน จะแต่งเป็นประโยคได้ว่าว่าวปักเป้าลอยไปตกใกล้ๆปลาปักกระเป้าที่ตายแล้ว นักเรียนสังเกตค่ะ เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงแตกต่างกัน ความหมายก็แตกต่างกันค่ะ คำที่ 4 ค่ะ เขียนสะกดคำว่า พอพาน ยอยักษ์ สระอา ทอทง สระอิ คำนี้อ่านออกเสียงได้2แบบ แบบที่ 1 ออกเสียงว่าพยาธิ หมายถึงชื่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ส่วนการอ่านออกเสียงแบบที่ 2 ให้ออกเสียงว่าพยาธิ ซึ่งหมายถึงความเจ็บไข้หรือความเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำคำทั้งสองคำนี้มารวมอยู่ด้วยกัน จะแต่งเป็นประโยคได้ว่า พยาธิเป็นสาเหตุสำคัญของโรคาพยาธินะคะ สังเกตค่ะนักเรียนเขียนเหมือนกัน ออกเสียงแตกต่างกัน ความหมายแตกต่างกัน แบบนี้เรียกว่าคำพ้องรูปค่ะ เรามาต่อกันที่คำที่ 5 นะคะ คำที่ 5 เขียนสะกดคำว่าสระแอ หอหีบ นอหนู คำนี้สามารถอ่านออกเสียงได้2แบบค่ะ แบบที่ 1 อ่านออกเสียงว่าแหนค่ะ หมายถึงหวง เฝ้า หรือระวังนะคะ ส่วนแบบที่ 2 อ่านออกเสียงว่าแหนค่ะ หมายถึงชื่อไม้น้ำ ซึ่งเป็นอาหารของปลาที่อยู่ในน้ำนะคะ เมื่อเรานำคำทั้งสองคำมาแต่งเป็นประโยคจะได้ว่า คุณยายหวงแหนจอกแหนที่ปลูกอยู่ท้ายสวนนะคะ ดังนั้นคำนี้เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงแตกต่างกัน ความหมายก็แตกต่างกันค่ะ คำที่ 6 เขียนสะกดคำได้ว่า กรออีกรี การอ่านออกเสียงแบบที่ 1 ให้อ่านออกเสียงแบบคำควบกล้ำแท้นะคะ ออกเสียงว่ากรี ซึ่งหมายถึงโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้งนั่นเองค่ะ ส่วนแบบที่ 2 ให้อ่านออกเสียงว่ากะรี ซึ่งหมายถึงช้างนะคะ เมื่อเรานำคำทั้งสองคำมาแต่งเป็นประโยคจะได้ว่า กะรีเดินเหยียบกรีกุ้งที่ทิ้งเกลื่อนท้ายป่า นั่นหมายความว่าช้างได้เดินไปเหยียบโครงแข็งแหลมๆที่หัวกุ้งที่ทิ้งอยู่ท้ายป่านั่นเอง แบบนี้ช้างอาจจะบาดเจ็บได้นะคะ สำหรับคำที่ 7 เขียนสะกดคำว่าพลออีพลีนะคะ เวลาอ่านออกเสียงแบบที่ 1 ให้อ่านออกเสียงแบบคำควบกล้ำแท้ ออกเสียงว่าพลี หมายถึงเสียสละค่ะ ส่วนการอ่านออกเสียงแบบที่ 2 ให้อ่านออกเสียงว่าพะลี ซึ่งหมายถึงบวงสรวงหรือบูชาค่ะ เวลาเรานำคำทั้งสองคำนี้มาแต่งเป็นประโยคจะได้ประโยคที่ว่า คนในชุมชนทำพิธีพลีกรรมเพื่อผู้พลีชีพนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงแตกต่างกัน ความหมายก็แตกต่างกันนะคะ แบบนี้เรียกว่าคำพ้องรูปค่ะ คำที่ 8 เขียนสะกดคำว่าสระเอ พอพาน ลอลิง สระอาค่ะ การอ่านออกเสียงแบบที่ 1 ให้อ่านออกเสียงว่าเพลา ซึ่งหมายถึงการ คราว หรือเวลาก็ได้นะคะ สำหรับการอ่านออกเสียงแบบที่ 2 ให้อ่านออกเสียงแบบคำควบกล้ำแท้ค่ะ ออกเสียงว่าเพลา ซึ่งหมายถึงแกนสำหรับสอดในดุมรถค่ะ เมื่อนำคำทั้งสองคำนี้มาแต่งเป็นประโยคจะได้ประโยคที่ว่า พ่อจะเปลี่ยนเพลารถในเพลาบ่ายๆ นักเรียนอย่าลืมสังเกตนะคะ เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงแตกต่างกัน ความหมายก็แตกต่างกัน เรียกว่าคำพ้องรูปค่ะ คำที่ 9 เขียนสะกดคำได้ว่าสอเสือ มอม้า สระอา ทอทง สระอิค่ะ เมื่ออ่านออกเสียงแบบที่ 1 ออกเสียงว่าสมาดหมายถึงการนั่งคุกเข่าทั้งสองข้างให้แบะลงที่พื้น แล้วนำขาไขว้กันทับฝ่าเท้าไว้ค่ะ สำหรับแบบที่ 2 อ่านออกเสียงว่าสมาธิ หมายถึงการสำรวจใจให้แน่วแน่ มั่นคง และมีสติอยู่กับตนเองนะคะ เมื่อนำคำทั้งสองคำนี้มาแต่งเป็นประโยคจะได้ประโยคที่ว่าพ่อแม่นั่งขัดสมาธิเพื่อทำสมาธิ นักเรียนอย่าลืมสังเกตนะ เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงและความหมายนั้นก็แตกต่างกัน แบบนี้คือคำพ้องรูปค่ะ เรามาต่อกันที่คำสุดท้ายค่ะ คำที่ 10 เขียนสะกดได้ว่าสอเสือ รอเรือสระอะค่ะ การอ่านออกเสียงแบบที่ 1 ให้อ่านออกเสียงแบบคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งจะออกเสียงได้ว่าสะค่ะ หมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่ หรือหมายถึงการชำระล้างก็ได้นะคะ สำหรับการอ่านออกเสียงแบบที่ 2 ให้ออกเสียงว่าสละ ซึ่งหมายถึงอักษรที่ใช้แทนเสียงสระนั่นเองค่ะ เมื่อนำคำทั้งสองคำนี้มาแต่งเป็นประโยคจะได้ว่า ฉันทำการบ้านสระอาหลังจากสระผมเสร็จที่ข้างสระว่ายน้ำ นักเรียนอย่าลืมนะคะ คำพ้องรูปจะต้องเขียนเหมือนกัน แต่เวลาอ่านออกเสียงนั้นออกเสียงแตกต่างกัน ความหมายก็แตกต่างกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนรู้เรื่องของคำพ้องรูปทั้ง 10 คำที่วันนี้ KruAnn ได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมนะคะคำพ้องรูปจะต้องมีรูปที่เขียนเหมือนกัน แต่เวลาอ่านออกเสียงนั้นออกเสียงแตกต่างกัน ความหมายที่ได้ก็แตกต่างกันค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนเพื่อให้สามารถใช้คำพ้องรูปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก่อนจะไป อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับ KruAnn ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในการเรียนวิชาภาษาไทยกับ KruAnn นะคะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ